กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการช่อง Eak GAMINGTH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Base Craft นะ ซึ่งเพลงที่ผมจะเล่นก็ อืม รู้ละ ผมรู้แล้วฉันก็ดูกันอยู่นะครับ เราก็จะไปเข้าเกมกันเลยครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นนี่นะเพลงของอนิเมะเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ซึ่ง เหมือนเดิมครับทำไปก็แล้วแต่ อะไรเนี่ย โอเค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 ผมรู้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มาเถอะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเพลงอันนี้ครับ Senbonzakura ฉบับของไอโมกะนะครับโมกะ อย่าไปฟังดีกว่าแล้วเข้าไปเล่นกันเถอะ <laughs> ซึ่งผมรู้วิธีเล่นหมดแล้ว สามถึงสิบห้าอะไรวะเนี่ย อย่าไปสนใจเถอะครับเล่นต่อดีกว่า เบาเสียงก่อน
間違えた。
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ เอ้ย